สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโหมวันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Snake Kid สี่จุดห้า มหันตภัยราชางู ก่อนจะเริ่มฟังสปอยกันก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับภาคนี้เนี่ยไม่ใช่ภาคห้าฮะเดี๋ยวรอช่วงปลายปีภาคห้าน่าจะมาส่วนใครที่อยากจะทบทวนความทรงจำระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสี่ตอนนี้ก็มีแต่คลิปเดียวนะครับเพราะว่าไอคลิปรวมสปอยเนี่ยโดนแดงไปเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวภาคที่สปอยเสร็จกูจะมัดรวมอีกรอบแบนได้แบนไปอยู่ถ้วยหัวขวดสะดือเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าและเรื่องราวในภาคนี้นะครับมันเริ่มขึ้นกับพ่อหนุ่มกลางคนที่มีชื่อว่าไอฉีพ่อไม้ไม่เต็มเต็งที่อาศัยอยู่กับลูกสองคนโดยแกเนี่ยก็ได้ประกอบอาชีพเป็นคนส่งแก๊สเพื่อหาเงินส่งเสียลูกทั้งสองโดยคนเล็กชื่อว่าน้องหมิงเพิ่งเรียนอยู่ชั้นประถมส่วนคนโตเนี่ยมีชื่อว่าชีชีกำลังอยู่ชั้นมัธยมปลายและเธอก็ไม่ค่อยชอบพ่อเธอสักเท่าไหร่เพราะเขาชอบโผล่หน้าไปที่โรงเรียนทำให้เพื่อนๆเนี่ยชอบล้อชีชีว่ามีพ่อไม่เต็มบาทแถมคนในตลาดตอกซอยนี้ก็ยังเรียกพ่อของเธอว่าไอ้บ้าฉีอีกด้วยโดยที่ผมเองก็ไม่อยากจะเรียกชื่อซ้ำกับลูกสาวเลยครับเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตเรียกว่าฉีบ้าแล้วกันวันหนึ่งในขณะที่ฉีบ้ากำลังไปส่งแก๊สณที่ร้านก๋วยจั๊บของเท่าแก่เนี้ยสุดสวยเผอิญเขาก็สังเกตเห็นมีงูมันได้เลยเข้าไปหลบอยู่ในโหลเหล้าเขาก็พยายามบอกกับเท่าแก่เนี้ยว่ามีงูอยู่ตรงนั้นแต่เธอเนี่ยกลับไล่เข้าไปเพราะกลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะแตกตื่นเอาเมื่อเธอไล่เข้าไปได้ไม่นานพวกลูกค้าก็ดันซวยเจองูไล่ฉกเขาจริงๆครับซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนเยอะแยะแต่ที่แน่ๆมันมีตัวที่มีขนาดเท่าควายอยู่ด้วยนี่มันงูหรือหมูเด้งขนาดประตูและผนังร้านเนี่ยยังเอาไม่อยู่อะคิดดูโดยมันบุกถล่มร้านของเท่าแก่เนี้ยเรียบร้อยแล้วมันก็มุ่งหน้าสู่โรงเรียนมัธยมที่สาวชีชียังอยู่ในชั้นก่อนจะเริ่มเขมือบนักเรียนแบบที่ไม่รู้ว่าอะไรกันวะเนี่ยมึงจะไม่ปูเรื่องสักหน่อยเหรอ <laughs> มาถึงก็กินเอากินเอาเลยแน่นอนครับว่านักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยก็แตกตื่นพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดในขณะที่ความเลื้อยสยองของไอ้เจ้าโคตรงูได้ขยายความน่ากลัวปกครองเมืองเล็กๆแห่งนี้มันก็ส่งผลให้ก้อนเมฆดำทะมึนจนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นต่างพากันหยิบกล้องมาถ่ายไว้ส่วนเจ้าฉีบ้าที่ตอนนี้ได้ส่งแก๊สเสร็จแล้วก็กำลังตรงไปที่โรงเรียนประถมเพื่อรับลูกสาวคนเล็กอย่างน้องหมิงพี่แกก็พบกับเหตุการณ์ประหลาดเมื่อแผ่นดินบนถนนเกิดร้าวทอดยาวก่อนจะยุบตัวลงไปใต้ดินอย่างน่ากลัวและแล้วสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาอย่างมโหฬารมันคือโคตรงูยักษ์คิงสเนกิดื้อจากเกาะกะโหลกที่จู่ๆก็โผล่ขึ้นมาและเข้าทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหน้าจนผู้คนนะครับพากันปลิวว่อนยังกับเม็ดข้าวเลยทีเดียวส่วนในพวกตัวที่จิ๋วๆลงมาหน่อยมันก็ได้บุกไปทำลายที่อยู่ต่างๆของพวกมนุษย์รวมถึงโรงเรียนของน้องชีชีที่ตอนนี้เธอก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะเจ้าโคตรงูเนี่ยมันพยายามจะฉกเธอแบบตึงๆทว่าชีบ้าก็โผล่เข้ามาช่วยเหลือลูกสาวไม่ได้ทันก็จะพาเธอวิ่งเพื่อไปช่วยเหลือน้องสาวของเธอต่อโดยในตอนนี้ทางโรงเรียนประถมพวกเด็กๆและพวกผู้ใหญ่ต่างก็หวาดกลัวยกเว้นแต่เพียงหนูน้อยอย่างน้องหมิงนะครับที่ไม่วิ่งไปไหนเธอฝืนใจรอพ่ออยู่อย่างนั้นจนไปพบกับกิ้งก่าตัวน้อยสีเขียวตัวหนึ่งกำลังพยายามที่จะหลบหน้าเธอน้องหมิงของเราก็เลยไปช่วยเหลือมันไว้โดยมอบที่หลบภัยให้มันนั่นก็คือกระเป๋าของเธอนั่นเองไม่ต้องกลัวไปเจ้าตัวเล็กมาแอบนี่มาเมื่อเจ้ากิ้งก่าเห็นว่ามนุษย์ตัวเล็กนั้นเป็นมิตรมันก็รีบหลบเข้าไปในกระเป๋าอย่างรวดเร็วส่วนเจ้าโคตรงูยักษ์คิงสเนกิดือที่ได้ค่อยๆเลื้อยเข้ามา มันก็พุ่งมาชกเธออย่างรวดเร็วแต่คุณพ่อนะครับก็ไวกว่าตีลังกาคว้าลูกสาวคนเล็กแต่พาทั้งสองคนวิ่งหนีออกจากที่นั่นซึ่งคนงูสเน็กคิดื้อเองก็ยังไม่ยอมแพ้ไม่รู้มันจงเครียดจงเกลียดจงชังอะไรมันถึงได้ตามแต่ครอบครัวนี้จนทั้งสามนอเนี่ยแทบจะเอาชีวิตไม่รอดโดยในขณะที่พวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่นั่นเองหน่วยปราบไคจูของแผ่นดินจีนก็บุกเข้ามาเพื่อพยายามหยุดเจ้างูยักษ์โดยการสาดบรรดาลูกกระสุนใส่ตัวของมันแง่ละว่ามันไม่สามารถสร้างรอยแผลให้กับโคตรงูสเน็กคิดื้อได้แต่ด้วยโคตรพลังการฉกที่สร้าง damage ให้กับทีมปราบไคจูก็ส่งผลให้พวกเขาพากันตายเกลี้ยงในขณะนั้นลุงคนหนึ่งได้วิ่งหนีตายเข้ามาแอบกับพวกของไอ้ฉีบ้าด้วยแต่เมื่อลุงแกสังเกตเห็นว่าเจ้าฉีมีเด็กติดมาเขาก็เลยพาหลบหนีไปอยู่กับกลุ่มหลบภัยและแนะนำตัวเองว่าชื่อเฉินเราจะพักกันอยู่ที่นี่เพื่อรอให้ทางรัฐบาลเนี่ยส่งทีมช่วยเหลือมาเพิ่มซึ่งที่นี่เองก็มีสาวเฒ่าแก่เนี้ยได้แอบหนีตายมาอยู่ที่นี่เช่นกันแต่พอตกดึกในคืนนั้นเสียงประกาศจากลำโพงก็ได้แจ้งข่าวร้ายให้กับประชาชนทุกคนได้รู้ว่าจะไม่มีใครมาช่วยพวกเขาขอให้ทุกคนช่วยเหลือตัวเองด้วยการหลบอยู่แต่ในบ้านเพราะตอนนี้ทางการได้ปิดตายเมืองไว้เรียบร้อยพวกเขาได้ยินอย่างนั้นก็ไม่พอใจนะครับพากันยกพลออกไปกดดันพวกทหารข้างนอกแม่งเลยแต่ในขณะที่พวกชาวบ้านกำลังประท้วงก็ได้มีเสียงสัญญาณลึกลับดังขึ้นซึ่งไอ้เสียงที่เดียมันทำให้ไอ้เจ้าโคตรงูสเน็กกี้ดื้อบ้าคลั่งขึ้นมาและบุกเข้าจู่โจมผู้คนอีกครั้งจนมีคนล้มตายกันไปว่าเล่นกลุ่มของลุงเฉินก็เลยพากันวิ่งกลับมาณที่โบสถ์ที่หลบภัยอันเดิมแต่คราวนี้ไอ้เจ้าฉีบ้าและลูกสาวคนเล็กมาไม่ทันก็เลยถูกทิ้งไว้ให้เป็นอาหารงูข้างนอกน้องชีชีที่อยู่ด้านในก็พยายามบอกกับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นว่าเปิดประตูให้พ่อของหนูและน้องสาวเข้ามาหน่อยแต่ก็ไม่มีใครยอมเปิดให้ครับเพราะว่ากลัวงูเข้ามาฆ่าทุกคนจนหมดในขณะที่เจ้าฉีบ้าเองก็ปกป้องลูกสาวอย่างสุดกำลังโดยการล่อให้เจ้าโคตรงูเนี่ยให้ไปติดอยู่ในซอกรถส่วนน้องหลิงของเราก็ช่วยพ่ออีกแรงโดยการใช้ถังดับเพลิงเนี่ยไปพ่นหน้าของมันในขณะที่เจ้าโคตรงูกำลังตกใจถังไนโตรเจนอยู่นั้นลุงเฉินก็รีบเปิดประตูและบอกให้พวกเขาเข้ามาข้างในเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วไอ้หนุ่มที่อยู่ด้านในเนี่ยก็เริ่มมีปากมีเสียงกับลุงเฉินเพราะสิ่งที่แกทำลงไปจะทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่โดนงูเข้ามาแดกซึ่งลุงเฉินแกก็สวนกลับไปว่าข้างนอกเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วยหากเราไม่ช่วยพวกเขาเราก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์และในขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่นั่นเองเสียงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ดังมาด้านบนครับทั้งหมดก็เลยรู้ว่าจะต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์ของพวกทหารมาช่วยพวกเขาแน่นอนก็เลยพากันรีบวิ่งขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือโดยการใช้พลุไฟระบุตำแหน่งแต่ก็อย่างที่เราคิดไว้แหละฮะไอฉากนี้มันมีไว้เท่ๆเพื่อรอให้เจ้าโคตรงูเนี่ยพุ่งขึ้นมาฉกเฮลิคอปเตอร์จนระเบิดตามสูตรหนังเป็นสิบๆเรื่องที่มันทำผ่านมาพระเอกของเราอย่างเจ้าฉีบ้าก็ใช้พลุไฟของเขาเพื่อรอให้เจ้าโคตรงูเนี่ยมาตามเขาแทนเพื่อให้คนอื่นๆพาลูกสาวของตัวเองหนีไปด้านล่างเมื่อเสียเวลาได้พ่อมอพ่อเจาะเจ้าฉีบ้าก็ใช้สายไฟปีนลงมาจากชั้นบนสุดด้วยตัวเองส่วนไอ้เจ้าโคตรงูที่รู้ตัวเองว่ามึงหลอกกูนี่หว่ามันก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ พยายามไล่ฉกไล่กินไอ้เจ้าฉีบ้า ซึ่งก็พอดีที่ลุงเฉินและคนอื่นๆได้ขับรถมารับเขาแต่พยายามขับพากันเพ่นออกไปนอกเมือง ซึ่งจุดมุ่งหมายของพวกเขาก็คือการขึ้นรถไฟเพื่อหนีออกไปให้ไกลที่สุด แต่เจ้ารถไฟที่ว่าเนี่ยมันก็เก่ามากแล้ว ลุงเฉินก็เลยต้องยุ่งกับการซ่อมแซมมัน โดยที่มีหนูน้อยหลิงเนี่ยคอยอยู่เป็นเพื่อนและให้กำลังใจลุงเฉิน ส่วนคนอื่นๆที่นั่งรออยู่ก็ได้พบว่าที่นี่ได้มีชาวบ้านมาแอบอยู่ในรถไฟเช่นกัน และก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่พอใจที่มีคนอื่นขึ้นมาบนรถไฟ เลยพยายามที่จะไล่พวกของชีบ้าเนี่ยลงไปให้หมด แต่พอลุงเฉินแกซ่อมรถไฟจนสตาร์ทติดไอ้พวกชาวบ้านที่แอบอยู่มาก่อนก็เลยสงบลงครับ และในขณะที่รถไฟกำลังออกไปนั่นเอง พวกเขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เป็นทหารหนีออกมาจากบริษัทบูคิเมตี้ โดยหน้าที่ของเขาคือตามหาสัตว์ทดลอง ที่ตัวเขาเองเนี่ยจับสัญญาณได้ว่ามันอยู่บนรถไฟแห่งนี้ ซึ่งไอตัวที่ว่าเนี่ยมันก็คือเจ้ากิ้งก่าเขียวที่แอบอยู่ในกระเป๋าของหนูหลิง โดยเธอก็ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าเจ้าเปียก หนูเก็บมันมาได้จากเจ้าโคตรงูสเน็กคิดื้อบุกเข้ามา ไอเจ้าทหารแว่นนะครับก็ขอสัตว์ตัวนี้คืน เพราะว่ามันเป็นตัวอันตรายแสนสาหัสเลยเธอรู้ไหม แต่พอพวกชาวบ้านได้ยินอย่างนั้นก็พากันยุยงเป็นเสียงเดียวกันว่ากำจัดมันเลยจะดีกว่า จนไอ้เจ้าเปียกเนี่ยถึงกับกลัว ก่อนจะหลบเข้าไปในกระเป๋าของแม่หนูหลิง ที่กำลังร้องไห้งอแงเพราะพวกชาวบ้านเนี่ยจะฆ่าสัตว์เลี้ยงของเธอ ซึ่งพ่อของหนูน้อยอย่างเจ้าฉีบ้าก็ไม่มีทางยอมนะครับพยายามจะปกป้องลูกสาว โดยการพาเธอหนีไปตู้ข้างหน้า แต่แล้วเหตุการณ์วุ่นวายนั้นไอ้เจ้าโคตรงูที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ยก็ได้บุกเข้ามางาบชาวบ้านที่อยู่บนรถไฟ จนพากันหนีตายและมาตกเอาอีกกรอบเดิม นั่นก็คือการขังครอบครัวไอ้เจ้าฉีบ้าเนี่ยให้อยู่กับโคตรงูแม่มันจงเกลียดจงชังอะไรกันนักกันหนา จนลุงเฉินเนี่ยโมโหความใจไม้ไส้ระกรรมของพวกมนุษย์พวกนี้ พี่แกก็เลยควักมีดออกมาขู่มาถ้าพวกมึงไม่เปิดให้พวกเขาเข้ามากูจะใช้มีดดีกระซวกพวกมึงลายตัวเลยเดี๋ยวคอยดูไอ้พวกนั้นเนี่ยก็พากันวิ่งหนีไปตู้ต่อไปครับในคราวนี้แหละลุงเฉินและแม่สาวเฒ่าแก่นี้ก็ได้ใช้ไม้มาห่อผ้าจุดไฟและกระโจนเข้ามาต่อสู้กับมัน แต่แล้วเสียงดังจะวี่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันกลับทำให้ไอ้เจ้าเปียกที่อยู่ในกระเป๋าของน้องหลิงของเราเกิดการกลายพันธุ์จนขยายร่างใหญ่ยักษ์กระโจนเข้ามาเขมือบไอ้เจ้างูจนช่วยชีวิตน้องหลิงไว้ได้ ซึ่งคนอื่นๆพอเห็นขนาดตัวของมันก็พากันกลัวกันหมดครับ ยกเว้นแต่หนูหลิงที่พยายามจะลูบมันอีกครั้ง แต่คุณพ่ออย่างไอ้ฉีบ้าก็มาไล่มันไปซะก่อน จนทำให้ไอ้เจ้าเปียกที่ตอนนี้มันไม่เปียกแล้วตกใจกระโจนออกจากหน้าต่างรถไฟ เป็นผลให้โคตรงูทั้งหลายแหล่พากันเลื้อยเข้ามาล้อมหน้าล้อมหลัง จนลุงฉีไม่รู้จะทำยังไงเพราะแกก็แก่มากแล้ว เลยยอมสละชีวิตตัวเอง ต่อสู้กับไอ้พวกโคตรงูเพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่นๆได้หนีขึ้นไปบนหลังคารถไฟ โดยแกก็ใช้มีดอันเล็กๆของแกนั่นแหละครับเข้าไประบำหำหำกับไอ้พวกโคตรงูทั้งหลายแหล่ในขณะที่ครอบครัวของเจ้าฉีบ้าได้ปีนหลังคารถไฟจนมาถึงอีกตู้หนึ่ง พวกเขาก็พบกับชาวบ้านชาวช่องนั้นถูกงูกัดตายเป็นบือแล้วเหลือแต่เพียงไอ้เจ้าทหารแว่นที่ตอนนี้เริ่มพูดเพ้อเจ้อถึงเรื่องที่ว่าบอสใหญ่ของเขาจะไม่ปล่อยให้ใครสักคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้รอดไปได้พร้อมกับหัวเราะออกมาเหมือนคนเสียสติทันใดนั้นเสียงตะเม้งก็ดังขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันเรียกเจ้าสเนคคิดื้อราชางูจากเกาะกะโหลกให้มาทำลายรถไฟขบวนนี้เพราะชีบ้าของเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยฝากลูกสาวทั้งสองคนไว้กับเฒ่าแก่เนี้ยเพื่อให้เธอเนี่ยพาทั้งสองคนหนีส่วนตัวของเขาจะไปล่อมันด้วยพลุไฟ อีกแล้ว ซึ่งไอ้เจ้าโคตรงู snake ขี้ดื้อก็ไม่รู้เป็นอะไรกับไฟสีแดงนักหนา สงสัยภูมิกับจะชอบดูจูราสสิกพาร์คสุดท้ายมันก็ไม่ทันได้งับพลุไฟครับพอหัวของมันดันไปโขกกับภูเขาซะก่อน <laughs> คือคนเขียนบทมันเอาฮาหรือว่างูมันโง่กันแน่ ซึ่งพอจัดการไอ้เจ้าโคตรงูยักษ์นี่ได้ ทีแรกไอ้พวกลูกๆของไอ้เจ้าฉีบ้าก็นึกว่าแกตายไปแล้ว แต่สุดท้ายแกดันคลานออกมาจากใต้รถไฟหน้าตาเฉย เป็นไปได้ไงวะ มันไม่ใช่ super soldier ด้วยซ้ำ ซึ่งแทนที่เรื่องนี้มันจะจบลงผู้กำกับก็ยังอยากจะฝืนไปต่อครับ เมื่อทั้ง สาม สี่หน่อเนี่ยอยากจะไปล้างแค้นกับไอ้คนปล่อยงู มาทำลายบ้านเมืองของพวกเขา นั่นก็คือบริษัทบูเคมิตี้ที่ซ่อนอยู่อย่างลับๆหลังภูเขา ที่ข้อมูลจากไอ้เจ้าทหารแว่นนั้นโมออกมาว่าบริษัทนี้กำลังทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย อย่างการโคลนพวกไคจูที่จับมาจากเกาะพันล้านปีเกาะกะโหลก ซึ่งแทนที่พวกพระเอกของเราจะใช้โทรศัพท์โทรแจ้งทางการ ก็ดันไม่ทำครับ แต่เลือกที่จะบุกเข้าไปทำลายบริษัทนี้เองกับมือเพราะกลัวจะไม่เท ซึ่งแน่นอนเมื่อไปถึง พวกเขาก็พบกับการทดลองงูต่างๆนานาเถ้าแก่เนี้ยก็บอกให้เจ้าฉีบ้าเนี่ยเอาหลักฐานกลับไปฟ้องรัฐบาลแม่งเลย ซึ่งพี่ฉีของเราก็หยิบเอาเข็มเข็มหนึ่งที่มียาทดลองไปด้วย ในขณะนั้นบอสใหญ่ของมันก็โผล่หัวออกมาเซอร์ไพรส์และส่งพวกทหารหน่วยพิเศษ ไปจัดการปิดปากทุกคนที่กล้าบุกเข้ามาที่นี่ ซึ่งทั้งเถ้าแก่เนี้ยที่เธอใช้ฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวมาทำเป็นโล่ก็พร้อมสู้แบบสุดกำลัง เธอใช้โล่ปูโรทั่งของเธอนั่นแหละมาตีไปที่ท่อไอ้น้ำเพื่อพรางตัว แต่การโผล่เข้ามาของเจ้างูยักษ์ก็ทำให้แผนหลบซ่อนของพวกเขาล้มเหลว เมื่อไอ้พวกทหารเนี่ยได้ใช้ปืนไล่ยิงจนโดนทั้งตัวของเจ้าโคตรงูและเจ้าฉีบ้า จนทำให้ตัวเองเนี่ยบาดเจ็บอาการสาหัส แถมดูเหมือนว่าลูกสาวทั้งสองคนที่แอบซ่อนตัวอยู่ จะถูกจู่โจมจากเจ้าโคตรงูด้วย เขาก็เลยขอร้องให้เถ้าแก่เนี้ยไปดูลูกสาวทั้งสองคนของเขาหน่อย ส่วนตัวเขานั้นได้ใช้เข็มยาทดลองฉีดเข้าตัวของตัวเอง จนกลายเป็นมนุษย์เขียวจอมพลัง ไม่ก็เห็นยาสีเขียวนะ จนกลายเป็นกัปตันอเมริกา ยังเขาได้กลายเป็น เอา เถ้าแก่เนี้ยกูงงเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อเธอเห็นว่าไอ้เจ้าฉีบ้าเนี่ยตายห่าไปแล้ว เธอก็เลยรีบไปดูพวกเด็กๆ โดยการใช้น้ำกรดปาใส่หน้าของเจ้าโคตรงู เมื่อมันแสบตาและชักเดวๆ เถ้าแก่เนี้ยก็วิ่งเข้าไป ซ้ำมันเหรอ เปล่าเลยครับ เธอเลยใช้ตู้เหล็กมาขังตัวเองไว้พร้อมกับพวกเด็กๆเฉยเลย กู กูไม่ไหวกับบทแม่งจริงๆ ในขณะที่เรากำลังเศร้ากับการกระทำของนางเอกของเรื่องอยู่นั้น พระเอกของเราอย่างไอ้เจ้าฉีบ้าเนี่ยยางก็ออกฤทธิ์แล้วครับ เขาไม่ได้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่เป็นซอมบี้ที่ไม่กลัวลูกกระสุนปืน เขาบุกเข้าไปอัดพวกทหาร โดยสไตล์การต่อสู้เยี่ยงสัตว์ป่า พร้อมๆกับยังได้กระซวกคอไอ้เจ้าหัวหน้าฝรั่งจนมันร้องจาก ซึ่งพี่แกเนี่ยก็ทนไม่ไหว ใช้รีโมทกดเรียกไอ้เจ้า snake ขี้ดื้อยักษ์ที่มันได้ตั้งชื่อให้ว่าเบตตี้ก็บุกเข้ามาเพื่อจัดการกับไอ้เจ้าฉีบ้า แต่ตัวเขาเอง ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากลูกสาวทั้งสองคน พี่แกเนี่ยก็เลยออกจากตรงจุดนั้นเพื่อไปจัดการในเจ้าโคตรงูโดยการใช้เหล็กแหลมกระหน่ำแทงมัน ส่วนตัวเขาเองก็มีอาการกระหายเลือด อยากจะเขมือบสาวๆสวยๆเพราะตัวเองเนี่ยจำใครไม่ได้แล้ว แต่เสียงของหนูน้อยหลิงก็พอที่จะทำให้เขารู้ว่านี่คือลูกของตัวเอง พระเอกของเราที่รู้ตัวว่าตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะกลัวว่าจะทำร้ายคนที่เขารัก เลยใช้ผ้ามามัดตัวเอง เพื่อเป็นบันไดให้ลูกสาวและเท่าแก่เนี้ยปีนหลบหนีไปด้านล่าง ส่วนตัวของเขาก็ต้านสู้โคตรงูแบบหนึ่งหนึ่งซึ่งแง่ละว่าสู้ไม่ไหวก็ถูกกินตามระเบียบ ตัดกันมาที่ทั้งสามสาวที่กำลังจะหลบหนีออกจากบูเคเมตี้ก็ได้ไปเจอเขากับไอ้เจ้าบอสฝรั่งที่กำลังด่าไอ้เจ้าโคตรงูเบตตี้ที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งว่าไอ้ตัวคนนิ่งราชางูตัวนี้มันช่างกำแหงเหลือเกิน เขาจึงพยายามกดรีโมทเพื่อควบคุมสมองมันอีกครั้ง แต่เลขาสาวสวยที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าร่างโคลนเนี่ยมันไม่เสถียรอยู่แล้ว หากเราไปกดดันมันจะทำให้มันโกรธ ซึ่งไอ้ฝรั่งมันก็ไม่ฟังแหละครับ มันก็พยายามกดรีโมทบังคับ จนโคตรงูเบตตี้เนี่ยทนไม่ไหว พุ่งไปเขมือบทั้งสองคนจนแตกคาปากพร้อมๆกับหันมาเพื่อจะเขมือบน้องหลิง แต่แล้วไอ้เจ้าเปียกที่ตอนนี้ได้เติบโตเป็นโคตรเอี้ย มันก็บุกเข้ามาเพื่อช่วยเหลือผู้มีพระคุณ จนเกิดการต่อสู้ของโคตรไคจู ที่ดูแล้วลุ้นระทึก ดูแล้วลุ้นระทึกจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นคุณผู้ชมโดยแม่สาวชีชีพี่ของน้องหนิงก็ขอมาแจมด้วยเครื่องพ่นไฟที่เธอเก็บมาได้ มาเผาหน้าเจ้าโคตรงูเบ็ตตี้จนมันแสบร้อน ในเสี้ยววินาทีนั่นเอง เจ้าเปียกก็พุ่งเข้ามางับคอของเจ้าเบ็ตตี้จนเสียงกระดูกหักดังกระแลกแก๊กแก๊กสิ้นฤทธิ์ไปในที่สุดส่วนตัวของเจ้าเปียกเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและทนพิษงูไม่ไหวก็สิ้นใจตามไปอยู่ตรงนั้นหนูน้อยหนิงของเราก็ร้องไห้แงๆเพราะเสียสิ่งที่รักไปเกือบทุกอย่าง ในตอนจบนี่เองพวกทหารเนี่ยก็ได้บินมาตรวจเช็คสถานการณ์รอบๆและเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลง ขอบคุณที่ทนฟังจนจบ ขนาดฟังสปอยยังอีหยังวะ ถ้าดูจริงเนี่ยพวกคุณจะสงสัยเหมือนกับผมครับ ว่าเมื่อเอาใครมาเขียนบท คือทุกอย่างในเรื่องไม่มีส้นตีนอะไรสมเหตุสมผลสักอย่างเลย คือยังไงกูก็รู้แหละว่ามันเป็นหนังเกรด B เกรด C เกรด Z เป้าหมายมันก็ควรจะทำให้มันดูสนุกปะคือก็ไม่ได้หวังให้มันสนุกแบบก็อดซิลล่าปะทะคองหรอก เอาแค่สนุกแบบหนังเกรด B สมัยก่อนก็พอ แต่เรื่องนี้และส่วนมากหลายเรื่องแม่งพยายามจะเป็นแนวเหมือนหลานม่าในขณะที่ตัวหนังเป็นหนังสัตว์ประหลาดอะคือลองนึกดูนะมันไม่ได้ คือตอนนั่งดูอะคือดูไปก็ขำไปหลายฉากมาก โดยเฉพาะไอ้เท่าแก่เนี้ยมันบุกไปช่วยลูกของพระเอกอะคือมันมีสิ่งที่ควรทำหลายอย่างปะแต่นี่แบบมึงวิ่งเข้าไปแล้วเอาเหล็กมากั้นตัวเองทำเพื่อว่าคืออย่างน้อยมันก็ล่อมันออกไปก็ได้อะอะไรวะ <laughs> คือมันทรมานแปลกๆอะเวลาที่เราเป็นคนเดียวที่ดูหนังประเภทนี้อะแล้วมันก็ไม่มีคนที่จะมาคุยกับผมได้อะเพราะงั้นคลิปนี้ก็ขอระบายช่วงท้ายสักนิดนึงเนี่ยนะถ้าหนังมันกาวแต่ก็ไม่คิดว่าจะกาวแบบไลฟ์สไตล์แบบกาวแบบแบนตะละตะแต่กาวแบบไม่มีความฉลาดในการเลือกกาวอะอารมณ์ประมาณเนี้ยแม่งอะไรก็ไม่รู้เอาล่ะสวัสดีก็บ่นมาพอเฮงนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะฮะถ้ายังมีคนดูอยู่ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ